ขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิหรือพระมหาเศรษฐีขนาดหน้าตัก เก้า เมตร แปดสิบสี่ เซนติเมตร สูง ยี่สิบสอง เมตร และทอดผ้าป่าสามัคคี มหากุศลในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นประธานในพิธีเททอง ณ กองอำนวยการ องค์พระประถมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม เพื่อนำไปประดิษฐาน ณ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับพระมหาเศรษฐีจำลอง จำนวนหนึ่งชุด สามองค์ ปลุกเสกโดยเกจิชื่อดัง หลวงปู่แพ้วปวโร วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐม สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพ สามารถติดต่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สอง เจ็ด ห้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า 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 อย่าลืม วันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา ขอเชิญร่วมพิธีเททอง หล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิ ณ กองอำนวยการ องค์พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม